สวัสดีค่ะ วันนี้นิดก็จะมารีวิวนะคะ ครีมกันแดดนะคะของแบรนด์ริซ่านะคะ ตัวนี้ก็สั่งมาจากเพจกระเป๋าโคตรถูกนะคะ เป็น2เซตนะคะ เซตหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องหนึ่งถ้าราคาขายก็จะอยู่ที่299นะคะ อันนี้นิดสั่งมา2กล่องนะคะ499ในกล่องนะคะ มันก็จะมีนี่พับให้แบบนี้ แล้วก็จะมีครีมกันแดดให้แบบนี้นะคะ ทุกกล่องเลย ตัวนี้ นิดใช้มานี่ลองใช้มานะคะ หมดไปเซตหนึ่งละกล่องขวดหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็คือขวดใหม่นะคะ ที่เพิ่งจะแกะกล่องไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือของกล่องนี้ สีมันอาจจะออกดูขาวๆนะคะ แต่ว่าเวลาทาไปแล้วมันจะแมตต์มากเลยนะคะ นี่ชอบมาก เขาเคลมมาว่ามันมี SPF ถึง 50 นะคะ PA บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวนิดทาให้ดู เลยแล้วกัน อันนี้นิดแต่งหน้ามาแล้วนะคะ มันสามารถใช้ได้ระหว่างวันนะคะ ไม่ใช่แค่ก่อนแต่งหน้าอย่างเดียว อันนี้นิดแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะทาให้ดูใช้มือเลยนะคะ เอามาปั๊มหนึ่ง นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะว่ามันจะเป็นยังไง มันอาจจะดูขาวๆนะคะ แต่ว่าเราทาแล้วมันก็จะแมทเข้าผิวเราเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โดยที่มันจะไม่เป็นคราบนะคะ โห โคตรนวัตกรรมนะคะ ใช้ดีอะราคาก็โอเค ปริมาณก็ 15 กรัมนะคะ ขวดแพคเกจจิ้งคือดีมาก ใช้ออกแดดนี่หน้าไม่ดำเลยนะคะตัวนี้ ลืมทาคอนะคะ หน้าขาวแล้วคอดำนี่ไม่ไหวเลยนะคะ ไม่ไหว ซูมนะคะ อันนี้ใช้มือนะคะ ถ้าใช้พับก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง ก็จะแน่นขึ้นกว่าเดิม พับนี่ฉีดน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ หรือว่าใครจะแบบ นะคะ หรือว่าใครจะแบบ ชุบไปเลยทั้งก้อนก็ได้ แต่นี่จะชอบฉีดไปนิดนึง นี่นะคะ เลิศอยู่นะ เลิศนะ โอเคค่ะ ตัวนี้ไม่หักเลยนะ เต็ม10ก็ให้เต็ม10หน้านุ่มชุ่มชื่น เดี๋ยวเวลาแบบผ่านไปนานๆอย่างเงี้ย มันก็จะแบบทำให้หน้าเรามันไบรท์ขึ้นอ่ะ มันขาวแล้วมันก็สว่างขึ้นนะคะ โดยรวมอ่ะชอบมากๆเลย ก็จบการรีวิวกันเท่านี้นะคะ แล้วเจอกับนิดใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย